เอื้อยๆ มีกระทะอันนี้แล้วเฮ็ดเครปญี่ปุ่นให้เบิ่งแหน่ มันได้อยู่แล้ว แต่สิเป็นเครปญี่ปุ่นบ่ บ่รู้ เริ่มจากค่อยๆ ตอกไข่อย่าให้แตก แล้วจั่งมาตีให้ไข่แตกทีหลัง เอื้อยใช้แป้งอเนกประสงค์ญี่ปุ่น 5 ช้อน เอื้อยๆ แป้งอเนกประสงค์ไทยได้บ่ ได้คือกัน แต่ว่าเนื้อเพิ่นสิออกมาบ่คือกันเด้ ตามด้วยแป้งข้าวจ้าวอีก 5 ช้อนจ้า แล้วก็น้ำตาล 2 ช้อน เบกกิ้งโซดานิดนึง ตามด้วยเกลือสู้ชีวิตนิดนึง คนๆ ให้เข้ากัน ตามด้วยไข่ โอ้ย แมว แมวเหี่ย ไข่ที่เฮาตีไว้ใส่ไปเลย 2 ช้อนจ้า ตามด้วยนมสดใส่ไป 20 ช้อน แต่ว่าขั้นตอนการใส่หั้นให้ทยอยใส่เด้อ แล้วก็คนๆ มันก็สิแข็งๆ แล้วก็ค่อยทยอยใส่ไปเรื่อยๆ จ้า เพื่อให้แป้งเพิ่นสิได้เข้ากันดีนำ ความเป็นแป้งญี่ปุ่นเพิ่นก็สิมีความเหนียวยืดหนืดแบบนี้จ้า แล้วก็มาเตรียมไส้ มื้อนี้เอื้อยสิเฮ็ดไส้ประมาณแบบพิซซ่าอิหยังจั่งซี้นะ อยากกินเองนี่ล่ะ ก็มีปูอัดไส้กรอก เอามาซอยเป็นแบบเฉียงๆ ปูอัดอันนี้ดีๆ เดี๋ยวมีไข่ปอแปะปอแปะนำ ตามด้วยชีสจ้า ใส่แผ่นเดียวก็พอ ตัดเป็นสามเหลี่ยมก่อนเด้อ โอเค เตรียมของทุกอย่างแล้ว มาคนๆ ก่อนที่เฮาสิเอาไปจี่จ้า ตักแป้งลงไปใส่หนึ่งกระบวย เตาเครปอันนี้เอื้อยสิใส่พิกัดไว้ให้หม่องเก่าหม่องเดิม อันนี้มือใหม่เด้อ ในการแบบหมุนๆ นี่แหม มันก็เป็นเคอะๆ คะๆ แหน่ ก็ให้อภัยแหน่เด้อจ้า แล้วก็ทาเนยลงไปเพิ่มความหอม ไข่เคิ่งหน่วยที่เหลือก็เอามาเทใส่ สิถิ่มก็เสียดายเนาะ พอเริ่มสุกเฮาก็ใส่ซอสพริก อันเตาอันนี้เพิ่นสิแถมไม้อันนี้มานำ ไม้คอนด้ามเนี่ย แล้วก็ไม้อันวนๆ แป้งเครปนั่นเพิ่นก็แถมมาคือกัน บัดทีนี้ก็มาเรียงไส้ให้สวยงาม มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย คนอย่างเอื้อยนี่บ่สิมักหน่อยก็ใส่หลายๆ จุกๆ ไปเลย เฮ็ดกินเองสิใส่จักอันก็ได้ พอเริ่มสุกก็ใส่ซอสพริกลงไปอีก ตามด้วยมายองเนส อ๋อ บ่แม่น น้ำสลัดจ้า มีอิหยังก็ใส่อันนั้นล่ะจ้า บัดนี้ก็พับเครปเข้าหากันแบบนี้ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด นักเฮ็ดเครปมือใหม่กับเตาใหม่ของเธอ เลิศบ่ เบิ่งไส้ตุ้มๆ บัดนี้ก็สิทำการซิมให้เบิ่งจ้า กัดสวบเข้าไปก็แซ่บ แต่ว่ามันเนื้อเพิ่นสิบ่กรอบเด้ เพิ่นสิออกแนวหนึบๆ